สภาพคลองสระบัว บริเวณท่าน้ำวัดเจ้าย่าซึ่งเป็นวัดร้าง ในพื้นที่หมู่สอง ตำบลคลองสระบัว อำเภอพระนครศรีอยุธยา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไม่มีเรือสัญจรผ่านอย่างเช่นเมื่อสมัยอยุธยายังเป็นราชธานี อดีตคลองสายนี้ถูกใช้เป็นเส้นทางเสด็จทางเรือของพระมหากษัตริย์ จากท่าวาสุกรีในพระราชวังหลวง ไปยังพะเนียดคลองช้าง ย่านทุ่งลุมพลี แต่หากย้อนไปเมื่อ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก ปีก่อน หรือในปีพุทธศักราช สองพันเก้าสิบเอ็ด บริเวณนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์โค่นบัลลังก์ ขุนวรวงศาธิราช กษัตริย์อยุธยาที่นักประวัติศาสตร์ไม่ยอมรับ โดยคณะรัฐประหารที่นำโดยขุนพิเรนทรเทพ พระราชบิดาของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ขุนวรวงศาและแม่หยัวศรีสุดาจันทร์ถูกปลิดชีพที่นี่ ก่อนจะถูกบั่นคอนำไปเสียบประจานไว้ที่โคกวัดแร้ง ซึ่งห่างออกไปเพียง เจ็ดสิบเอ็ด เมตร เหตุการณ์ในครั้งนั้นถือเป็นจุดสิ้นสุดของราชวงศ์อู่ทอง ราชวงศ์ที่สถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ติดตามในจอร์จเจอนั่นเจอนี่ อี พี นี้ ทุกคนครับ จอร์จยอมรับเลยครับว่า ณ ที่แห่งนี้หากให้เข้ามาในช่วงยามวิกาล จอร์จไม่กล้าครับ เพราะแม้เป็นช่วงกลางวัน บรรยากาศก็ดูวังเวงพิกล พื้นที่โดยรอบแม้จะไม่รกชัด แต่ก็มีต้นไม้ปกคลุม บริเวณนี้คือคลองบางปลาหมอ ซึ่งมีมาแต่โบราณครับ และเมื่อ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก ปีก่อน เป็นจุดที่ขุนพิเรนทรเทพ ต่อมาคือพระมหาธรรมราชา พระราชบิดาของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พร้อมด้วยคณะรัฐประหาร ใช้เป็นจุดลอยเรือพักคอย รอปลิดชีพขุนวรวงศาธิราช และแม่หยัวศรีสุดาจันทร์ ส่วนบริเวณนี้เรียกว่าโคกวัดแร้ง ซึ่งตามประวัติศาสตร์คือจุดที่คณะรัฐประหาร ใช้เสียบประจานแม่หยัวศรีสุดาจันทร์ และขุนวรวงศา
ตรงโคกที่ทุกคนเห็นอยู่ด้านหลังผมนะครับ คือจุดที่ขุนพิเรนทรเทพและคณะรัฐประหารนำเศียรของแม่หยัวศรีสุดาจันทร์และขุนวรวงศาธิราชมาเสียบประจานไว้นะครับ นะครับ ด้านหลังนั้นนะครับ
บริเวณนี้เคยเป็นพื้นที่รกร้าง แม้เคยมีบ้านพักอาศัย แต่อยู่ไม่ได้ครับ ต้องทิ้งร้างไป บริเวณโคกจะมีเพียงศาลเพียงตาเล็กๆ ซึ่งชาวบ้านสร้างขึ้นเป็นศาลของแม่หยัวศรีสุดาจันทร์ เพราะเชื่อว่าแม่หยัวยังสิงสถิตอยู่ที่นี่ และเป็นที่ล่ำลือถึงความเฮี้ยน
ชักแถวมาเลยออกมาจาก ก็มีนะ
อืม
ก็ก็ผมก็ไม่เคยตกใจนะ
อ่า เป็นยังไงเล่าให้ฟังนิดหน่อย
เวลาแม่เขามาเนี่ย
อือฮึ
เขามาโอ้โหแต่งชุดสวย
อืม
มา พาลูกน้องไอ้พา มหาดเล็กมา พวกราชวังอะ
อืม อือฮึ
ถือดอกไม้ธูปเทียนอะไรมา
ครับ
มายืนรำกันเนี่ย
อืม อือฮึ
ไอ้เราก็นั่งดู
เมื่อปีก่อนมีร้านกาแฟมาเปิดใกล้กับศาล ซึ่งเจ้าของร้านได้ร่วมกับผู้มีจิตศรัทธา บูรณะพื้นที่ใหม่ รวมถึงการตั้งศาลหลังใหม่ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น เพื่อทดแทนศาลหลังเดิม และว่ากันว่าหากใครอยากได้โชคอยากได้ลาภมาขอที่นี่ ก็มักได้ตามประสงค์ ล่าสุดเมื่อช่วงการถ่ายทำละครเรื่องแม่หยัว ซึ่งออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ช่องวัน ก็ใช้พื้นที่บริเวณนี้เป็นสถานที่บวงสรวง เนื่องจากวัดแร้งถูกทิ้งร้างมากว่าครึ่งพันปี จึงแทบไม่หลงเหลือสิ่งปลูกสร้าง และข้อมูลทางประวัติศาสตร์ก็ไม่อาจสืบค้นได้ว่าสร้างขึ้นเมื่อใด และใครเป็นผู้สร้าง บันทึกประวัติศาสตร์ระบุเพียงว่า เป็นสถานที่ที่คณะรัฐประหาร นำโดยขุนพิเรนทรเทพ ใช้เสียบประจานแม่หยัวศรีสุดาจันทร์ และขุนวรวงศาธิราช
รอ ตัวจริงก่อนนะ
เล่ามาถึงตรงนี้ทุกคนคงสงสัยกันนะครับว่า แล้วแม่หยัวและขุนวรวงศา ถูกปลิดชีพณจุดใด ตามจอร์จมานะครับ
จอดอยู่ที่ริมคลองสระบัวภายในวัดเจ้าย่าครับ บริเวณนี้คือจุดที่ขุนพิเรนทรเทพและคณะรัฐประหาร ติดตามเรือพระที่นั่งของแม่หยัวศรีสุดาจันทร์และขุนวรวงศาธิราชมาทันนะครับ ซึ่งหลังจากเรือของขุนพิเรนทรเทพและคณะรัฐประหารตามมาทันแล้วเนี่ยนะครับ ก็ได้จับ แม่หยัวศรีสุดาจันทร์นะครับ แล้วก็ขุนวรวงศาธิราช ตัดคอนะครับ ตรงบริเวณจุดนี้ หลังจากนั้นก็ได้นำศีรษะนะครับ ข้ามไปยังวัดแร้งนะครับ ซึ่งอยู่ทางด้านหลังนู้นแหละครับ เป็นที่สำหรับเสียบประจานครับ
ริมคลองสระบัว บริเวณวัดเจ้าย่า ห่างจากวัดแร้งซึ่งเป็นจุดเสียบประจานขุนวรวงศาธิราช และแม่หยัวศรีสุดาจันทร์เพียง เจ็ดสิบเอ็ด เมตร คือพื้นที่ซึ่งนักประวัติศาสตร์ระบุว่าเป็นจุดที่ทั้งสองถูกปลิดชีพ โดยคลองสระบัวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปลี่ยนสภาพไปจากเมื่อปี สองพันเก้าสิบเอ็ด ค่อนข้างมาก จากเดิมที่เคยเป็นเส้นทางหลักของพระมหากษัตริย์ ที่ใช้เสด็จพระราชดำเนินจากท่าวาสุกรีในพระราชวังหลวง ไปยังพระเนตรคลองช้าง ย่านทุ่งลุมพลี แต่ปัจจุบันไม่มีเรือเล่นผ่าน เพราะการสัญจรเปลี่ยนไปใช้ถนนแทน ตามบันทึกประวัติศาสตร์ระบุว่าแม่หยัวศรีสุดาจันทร์เป็นเชื้อพระวงศ์ในราชวงศ์อู่ทอง
อะไร
หรือละโว
ไอ้คนทั้งวันเนี่ยเยอะพวกคนมาเข้ามา
การเข้ามาเป็นสนมของพระชัยราชาธิราช ซึ่งเป็นกษัตริย์ราชวงศ์สุพรรณภูมิ ก็เพื่อทวงบัลลังก์คืน โดยได้วางยาพิษพระชัยราชา เพื่อให้สมเด็จพระยอดฟ้า ซึ่งเป็นโอรสครองบัลลังก์ โดยตัวเองเป็นผู้สำเร็จราชการ ต่อมามีการปลงพระชนม์สมเด็จพระยอดฟ้า แล้วให้ขุนชินราช ซึ่งเป็นชายชู้จากเมืองละโวด้วยกัน ปราบดาภิเษกเป็นกษัตริย์ มีพระนามว่าขุนหลวงวรวงศาธิราช ขุนพิเรนทรเทพ ซึ่งเป็นเชื้อพระวงศ์ราชวงศ์สุโขทัย หรือราชวงศ์พระร่วง แต่เป็นพระญาติและทหารคู่ใจของพระชัยราชา ซึ่งเป็นกษัตริย์ราชวงศ์สุพรรณภูมิ ได้ร่วมกับเชื้อพระวงศ์ที่เป็นขุนนางก่อการรัฐประหาร โดยออกอุบายว่า มีช้างเผือกมาที่พะเนียด ขุนวรวงศาและแม่หยัวศรีสุดาจันทร์ จึงออกจากวังหลวงไปเพื่อคล้องช้าง และเมื่อเรือพระที่นั่งเล่นมาถึงคลองสระบัว ตรงวัดเจ้าย่า ซึ่งก็น่าจะเป็นจุดนี้ ขุนพิเรนทรเทพและคณะรัฐประหารที่ดักรออยู่ จึงลงมือปลิดชีพทั้งสอง แล้วนำไปเสียบประจานที่โคกวัดแร้ง นักประวัติศาสตร์บางกลุ่มไม่ได้นับรวมขุนวรวงศาธิราช เป็นหนึ่งในกษัตริย์ผู้ครองกรุงศรีอยุธยา ซึ่งโดยสาเหตุใดจอร์จไม่อาจทราบได้นะครับ แต่หลังจากทั้งสองถูกปลิดชีพแล้ว คณะรัฐประหารถวายบัลลังก์ให้กับพระเทียนราชา ซึ่งเป็นพระอนุชาของพระชัยราชา ต่อมาคือพระมหาจักรพรรดิ เสด็จตาของสมเด็จพระนเรศ การรัฐประหารในครั้งนั้นถือเป็นจุดสิ้นสุดของราชวงศ์อู่ทอง เพราะตั้งแต่นั้นเป็นต้นมากรุงศรีอยุธยาไม่มีกษัตริย์ที่มีเชื้อสายมาจากราชวงศ์อู่ทองอีก สำหรับวัดเจ้าย่าแม้จะเป็นวัดที่สร้างมาตั้งแต่อยุธยาตอนต้น หรืออาจจะนานกว่านั้น แต่ก็เพิ่งร้างไปในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ตรงกับสมัยรัชกาลที่ห้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ปัจจุบันวัดถูกถนนที่ตัดผ่านแบ่งเป็นสองฝั่ง โดยฝั่งที่ติดกับคลองสระบัว มีซากโบราณสถานที่ยังเห็นได้ชัด คือตำหนักซึ่งเป็นอาคารก่ออิฐสอปูนสองชั้น มีทางเดินอิฐเชื่อมมาจากหอระฆัง ซึ่งอยู่ริมคลอง ที่เหลือจะเป็นส่วนของกำแพงและอาคารที่ชำรุดไปมาก เหลืออยู่เฉพาะฐาน อีกฝั่งถนนจะมีอาคารก่ออิฐเสาปูนทรงกลมสองหลัง น่าจะเป็นอาคารสำหรับนั่งวิปัสสนา ห่างกันประมาณ ยี่สิบ เมตร จะมีกำแพงล้อมรอบ มีเจดีย์ประธาน เจดีย์รายและวิหาร ซึ่งจอร์จไม่สามารถถ่ายทำได้อย่างละเอียดครับ เพราะเจ้าถิ่นเขาค่อนข้างดุ อย่างที่ทุกคนได้ยินเสียงนั่นแหละครับ